สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาผัดหมูทอดผัดคะน้าครับท่านผู้ชม ก็จะมีหมูทอดนะครับ ที่เราทอดไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีคะน้า คะน้านี่คะน้าสดนะครับ เราไม่ได้ลวกนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดสดๆกันเลย แล้วก็มีกระเทียมและก็พริกนะครับ ไปครับไปชมกันครับ เดินดินกินเที่ยว ตั้งกระทะครับ กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับ เป็นน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมกับพริกสดลงไปผัดให้หอมครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่คะน้าลงไปครับ ใส่ลงคะน้าลงไปผัดก่อนนะครับ แล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปเลย ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ชูรส ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ น้ำปลา แล้วก็ทำการผัดให้เข้ากันเลยครับ ขอเหยาะน้ำสะอาดสักหน่อยนะครับ จะทำแบบน้ำคลุกคลิกสักนิดหนึ่งครับ
ได้ที่แล้วก็ใส่เลยครับ
หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูทอดลงไปผัดให้เข้ากันเลยครับท่านผู้ชม เป็นไงครับท่านผู้ชม สีสันน่ากินไหมครับท่านผู้ชม หมูทอดผัดคะน้าเป็นไงครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันดีกว่าครับท่านผู้ชม กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย โอ้โห อร่อยถูกใจแน่นอนครับ นี่ตักใส่จานเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงครับน่ากินไหมครับ หมูทอดผัดคะน้า เป็นไงครับอร่อยอร่อยครับเมนูนี้ คะน้า ผัดคะน้า หมูทอดครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ